อ่ะชิม เมื่อกี้ลูกชิมไปแล้วลูกชอบ อันนี้คือข้าวเย็นที่เหลือนะหมดแล้วนะคะ มันหอมตะไคร้กับใบมะกรูด สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับในบรรยากาศครัวง่ายๆแบบนี้ง่ายจริงนะไม่ง่ายไม่ทำเพราะว่าทำยากๆกับเขาไม่ค่อยเป็นนะครับแล้วก็ถนัดมากเลยสำหรับครัว Easy ของเราคือการ Recycle Food นะ Recycle นะโลกใบนี้ เวลาที่เราจะต้องใช้ทรัพยากรอย่าง สุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่ มีอาหารเล็กๆน้อยๆของเหลือเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาไปทิ้งนะก็เก็บมาสิครับเอามาทำใหม่ให้มันเป็นอาหารแบบจานใหม่ๆแบบง่ายๆแบบนี้ วันนี้นำเสนอในเมนู ข้าวผัดปลาร้าเป็นแบบ Recycle Food นะ ก็มีของที่เก็บไว้แบบว่าเขาเรียกแห้งๆกังๆเลยฮะติดตู้อยู่เนี่ยฮะแล้วก็เอามาทำข้าวเย็นก็แข็งแล้วนะครับก็ สามารถเอามาทำสิ่งนี้ได้ง่ายๆมากๆเลยข้าวผัดไปลุยกันเลย โอเคสิ่งที่เราจะใช้ก็มี ข้าวสวยนะครับที่เป็นข้าวเย็นนะข้าวเหลือเนาะน้ำตาลทรายนะครับ ปลาร้านะครับแล้วก็เห็ดนะครับเท่าที่มี กระเทียม พริกซอย ตะไคร้ หอมหัวใหญ่นะครับ ใบมะกรูดซอยนี่อันนี้ แล้วก็มีมะเขือเทศหน่อยนึง เท่านี้แหละครับที่เราจะทำข้าวผัดกันในวันนี้เย่ เริ่มแรกก็ต้องเอาน้ำมันลงไปก่อนสิฮะ อันดับแรกเลยเราก็จะเอา กระเทียมเนี่ยนะครับลงไปเจียวให้มันหอมๆก่อนนะ เย่ เอาละกระเทียมเราจะเริ่มแบบ หอมๆเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าระวังอย่าให้ไหม้นะครับ เริ่มต้นเราหัวหอมลงก่อนเลยครับ วึบ ตะไคร้ลงไปฟึบ เอาลงไปหมดเลยแล้วกันฟึบ <laughs> ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง ครับเพื่อความหอม โอเค ต่อไปเป็นโรยน้ำตาลนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะตุ่นๆไปหน่อยนะ ประมาณเนี่ยโรยสักประมาณ หยิบสองหยิบ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลย มันจะได้สุกด้วยกันนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญนะ อย่างที่บอกว่ามันนี่คือข้าวผัดปลาร้าเราก็จะใส่ปลาร้าไปเลยครับ โดยประมาณ นี่ ระวังจะเค็มนะครับเพราะว่าของเขาเข้มข้นจริงๆเลย คล้ายๆปลาร้าผัดไหม ใช่ คล้ายมาก หอม ฟืบ เย้ เราก็มีแบบว่าผัก แตงกวาเหลือนิดนึงแบบเก่าๆนะฮะ อุ้ย มีพริกเด็ดมาจากหน้าบ้านครับ หอมมาก
อะไร
มาเร็ว ชิมสิครับก่อนที่จะให้น้าจอมชิม ใจเย็นนี่มีพริกเม็ดด้วย
ว่ะ
ชิมน้อยๆ เป็นไงมั่ง
อร่อยนะ มีกลิ่นเหมือนปลาร้าด้วย
ใช่มันคือข้าวผัดปลาร้าครับ <laughs> เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ มื้อง่ายๆแบบนี้นะกับน้ำปลาร้าที่เรามี ใครถนัดโซนแบบออกทางแบบราวแบบนี้นะรับรองว่าถูกใจแน่นอน มันง่ายมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่มีอยู่ขวดเดียวทำได้แบบหลากหลายมาก แต่ว่ามีเมนูนี้มีอยู่ข้อแม้ข้อเดียวเลยคือห้ามใช้ซีอิ๊วดำเพราะถ้า ซีอิ๊วดำลงไปปุ๊บจบเลยฮะปลาร้าไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้วแถมเราไม่ต้องใช้ ผงชูรสทั้งหลายแหละไม่ต้องใช้เลย แค่น้ำปลาร้าเท่านั้นเอง รอดหนึ่งมื้ออย่างเครื่องต้มยำเนี่ยเวลาที่เราซื้อมานะครับมันจะเก็บได้นานเนาะไม่ว่าจะเป็นข่าใบมะกรูดหรือว่าตะไคร้ แต่ละอย่างมันจะแห้งๆอย่างนั้นนะครับแต่พอเอามาทำอาหารแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะฮะใดๆก็ตามที่เรามีอยู่ในตู้สรรหาออกมาแล้วก็จะทำได้ง่าย ๆ แบบนี้แหละขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามกัน ทุกเทปนะใครที่มาใหม่ยินดีมากเลยนะที่จะมาเป็นสมาชิกกันกด กระดิ่งเอาไว้นะครับกดซับตะไคร้นี่วันนี้มีตะไคร้ด้วย <laughs> สับตะไคร้ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เผื่อว่าอัปโหลดวันไหนคุณจะได้ทราบว่าเรามีงานมาให้คุณชมอีกแล้ว กับครัวที่แสนจะง่ายได้แบบนี้ make it easy นะครับก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างครับสำหรับสินค้าที่คุณอยากจะสั่งซื้อเนาะบอกเลยว่ามีไว้ไม่เสียแล้วก็คุ้มค่าสุดๆ ทุกๆ น้ำจิ้ม ทุกๆ ซอสทีเดียว พระเจ้าอวยพรทุกท่านเจอกันใหม่ในเทปหน้ายังไม่ทราบว่าจะทำอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะ easy ไปเรื่อยๆ easy easy สุดๆ พระเจ้าอวยพรครับ